ฮะ
ก็ร้องให้ช่วยครับ
แล้วเทพรู้ไหมว่าโดนยิงอ่ะ
ตอนแรกยังไม่รู้ครับ
แล้วบีว่าไงโดนยิงหรือบีเขารู้ไหมว่าบาดแผลเป็นยังไง
ก็เขาบอกว่าเขาถูกยิง
เขาถูกยิงเขาบอกงี้เลย
เขาบอกว่าเขาถูกยิง
ตอนนั้นเราได้ยินเสียงปืนไหม
บ่ได้ยินเสียงครับ
ไปรับศพอะไรเขาก็ไม่เห็นเราอย่างนี้นะ
ที่ก็ไปรับศพ
ก็คือแม่ผมไปรับ ผมอยู่ จนพาศพเข้าห้องดับจิตเลยนะ จนห้องไอ้
คือยืนยันว่า
ชันสูตรครับ
อืม
ก็คือ อยู่นู่นจนถึงตี 5คือผมก็ไม่ไหวแล้ว ผมเหนื่อยผมก็แม่ผมก็ไปรับพอดีเพราะแม่โทร
อืม
ก็ให้ไปรับ
อ๋อก็เลยกลับมากับแม่
ครับเพราะตอนนี้ทางคุณหมอให้โทรไปว่าให้มาทางห้องชันสูตร ผมก็ ทางสภ.บุรีรัมย์เขาเชิญตัวผมมาทำแผนอยู่ที่นี่ก่อน
อืม
อ๋อก็เลยไม่ทำให้ไม่ได้ไปรับศพเขาใช่ไหม
ครับทำให้ไม่ได้ไปรับศพก็คือไปทางบ้านญาติเขาแล้วครับไป
เห็นแม่กลับมาบ้านที่โนนดินแดงใช่ไหม
ครับกลับไปที่โนนดินแดง
แล้วเราก็ไปรับใช่ไหม
ครับ ผมก็ต้อง <laughs> ไปรับครับ
คือไปง้อ
ครับไปง้ออยู่
แสดงว่าทะเลาะกันบ่อยเด็
ก็ ไม่บ่อยเท่าไหร่
ส่วนมากทะเลาะกันเรื่องอะไร
ก็ทะเลาะกัน ธรรมดาเรื่องธรรมดานี่แหละ
อืม
แบบนี้ไง มีหึงหวงเบิ่งมีหยังเบิ่งสี่
คือธรรมดาผัวเมีย
ครับ
แล้วที่ตำรวจไปค้นเจอปลอกกระสุนปืน.22อ่ะแล้วก็ แต่ผลชันสูตรศพอ่ะมีหัวกระสุน.22อยู่ในศพ บีนะเราจะว่ายังไง
ก็หัวกระสุนมันเก่าแล้วครับ
แล้วเอามาจากไหน
บอกมันเป็น อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในห้องผม ฝากไปถึงคนที่เขาทำ มันไม่น่าเขาเป็นผู้หญิง ลูกเขาก็มี
อืม ลูกกับ
จะทำใครก็ให้ดูบ้างว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือเขาเป็นผู้ชาย
กลางคืนเนาะ
อืม
ไปซ้อมยิงปืนทุ่งนามันก็บางทีชาวบ้านเขาไปหาอยู่หากินเนาะ
อืม
มันก็ไปโดนเขาบางทีมันก็อย่างนี้แหละครับผมว่ามันไม่น่าไปซ้อม
อืม
มันน่าจะมีสนามยิงปืนยิงอะไรไปผมว่างั้นนะ
อืมคือไปยิงที่สนาม
ครับ
อืม
อันนี้ไปยิงอะไรยิงในทุ่งนาเกิดคนเขาทำมาหากินทำไง
อืม
ไปโดนเขาก็เสียชีวิตมันก็ไม่คุ้มค่าเลย
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ